Lego and Sun ภาค สอง อี พี ยี่สิบสี่ การปรากฏตัวของพระอาทิตย์ สภาพดูไม่ได้เลยนะหลานชาย แบบนี้จะใช้ต่อรองผลประโยชน์กับอเล็กซานเดอร์ได้ไหมนะ หวังเหมยที่เพิ่งมาถึง เอ่ยอย่างเย้ยหยันและสะใจเมื่อมองไปยังอลัน ก่อนจะเดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ข้างกับอดัม ถ้าคิดว่าต่อรองไม่ได้ แล้วป้าจะใช้ผมเป็นข้อต่อรองกับอเล็กซานเดอร์ทำไม ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้ หวังเหมยตอบกลับ ก่อนจะยื่นมือถือของตนที่มีเบอร์ของใครบางคนให้กับอดัม ตืดตืด เสียงเรียกเข้าจากมือถือดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้อเล็กซานเดอร์รีบหยิบขึ้นมาดู พลางขมวดคิ้วให้กับเบอร์แปลกที่วิดีโอคอลมาหา ก่อนจะกดรับ แล้วก็ต้องเบิกนัยน์ตาโพลงขึ้นให้กับภาพที่อยู่บนหน้าจอ อลัน ชื่อจริงของเด็กหนุ่มที่หลุดออกจากปากของอเล็กซานเดอร์ทำเอาเด็กน้อยต้องเงยหน้าขึ้นมองบนจอมือถือ ที่ถูกมือหนาของอดัมยื่นมาหา อเล็กซานเดอร์ อลันเอ่ยขึ้นพลางเผยยิ้มอย่างดีใจให้กับคนในจอมือถือ แม้นี่จะเป็นการโทรเพื่อต่อรองผลประโยชน์กัน แต่เขาก็ดีใจอย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าคนรักของตน ทำไมหน้าตาถึงเป็นแบบนั้น อเล็กซานเดอร์ถาม พลางในใจก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อเห็นสภาพเด็กน้อยของเขา ใครมันกล้าทำกับเด็กน้อยของเขาแบบนี้ เด็กที่เขาทนุถนอม แม้แต่มดหรือยุง ก็ยังไม่มีโอกาสได้กัด แล้วนี่มันเป็นใคร ถึงได้กล้าทำให้เด็กน้อยของเขา บอบช้ำขนาดนี้ ฉันไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็ไม่ต้องทำตามข้อเสนออะไรที่พวกมันเรียกร้องนะ หยุดพูดจาเพ้อเจ้อ ยังไม่ทันที่อเล็กซานเดอร์จะได้คุยอะไรต่อกับอลัน อดัมก็ตวาดเด็กหนุ่ม ก่อนจะหมุนหน้าจอมือถือมาทางตน แล้วแสยะยิ้มให้กับคนในจออย่างอเล็กซานเดอร์ ไงคุณอเล็กซานเดอร์ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ อเล็กซานเดอร์ขบกรามแน่นให้กับใบหน้าและเสียงพูดยียวนของอดัม ก่อนจะเอ่ยพูด แกต้องการอะไรว่ามา เข้าใจอะไรง่ายๆแบบนี้ ค่อยน่าคุยหน่อย อย่ามัวลีลา ต้องการเท่าไหร่ แลกกับเด็กสองคนนั่น หนึ่งพันล้านเหรียญ พร้อมกับหุ้นในบริษัทดีคัทที่แกถืออยู่ทั้งหมด ได้ แกจะได้ทุกอย่าง แต่แกห้ามแตะต้องเด็กสองคนนั่น แม้แต่ปลายเล็บ อดัมแสยะยิ้มให้กับอเล็กซานเดอร์ที่อยู่ในจอก่อนเอ่ยตอบกลับไป นั่นก็อยู่ที่ว่าผลประโยชน์ที่ฉันจะได้ มันจะมาถึงเมื่อไหร่ งั้นแกก็ไม่ต้องรอหรอก คราวนี้เป็นอเล็กซานเดอร์ที่แสยะยิ้มกลับไป ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับอดัมไม่น้อย แต่ก่อนที่อดัมจะได้พูดหรือทำอะไร ประตูห้องที่พวกตนกำลังนั่งอยู่ก็ถูกแรงกระแทกจากอะไรบางอย่าง จนมันกระเด็นไถลไปกับพื้น เผยให้เห็นร่างของคนที่เพิ่งต่อรองผลประโยชน์เมื่อครู่อย่างอเล็กซานเดอร์ นี่แกมาดะปังอะ ไม่ต้องรอให้พูดจบ ลูกตะกั่วจากปลายกระบอกปืนของอเล็กซานเดอร์ก็ตรงเข้าเจาะที่ฝ่ามือของอดัม ซึ่งกำลังเล็งปืนมาทางเขา ทำให้ปืนในมือของอดัมร่วงไปกองกับพื้น ทางเจ้าของปืนอย่างอดัมก็ยกมืออีกข้าง ขึ้นกุมมือข้างที่ถูกยิงจนเป็นรู ทั้งร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย พวกแกยืนบื้ออยู่ทำไม จัดการมันสิ เพียงแค่สิ้นสุดเสียงพูด ลูกน้องของอดัมที่วิ่งเข้ามากับลูกน้องของอเล็กซานเดอร์ ก็เริ่มสาดกระสุนเข้าใส่กันทันที ปังปังปัง พี่อเล็ก ปังว้าย ไอรินที่เรียกพี่ชายของตนต้องอุทานออกมาเมื่อกระสุนปืนจากกระบอกปืนของพี่ชายเธอพุ่งเจาะเข้าที่กะโหลกหัวหนึ่งในลูกน้องของอดัมจนลงไปนอนจมกองเลือดขาดใจในทันที เฮ้ย หวังซุน ยังคงเป็นไอรินที่เอ่ยขึ้น เมื่อเห็นอลันแล้วพบว่าเพื่อนหนุ่มของตนถูกอดัมลากตัวออกไปแล้ว ปังปังปัง เสียงสาดกระสุนปืนเข้าหากันยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อนอเล็กซานเดอร์จะรีบสาวเท้าเข้าไปหาไอรินและแก้มัดให้น้อง ทั้งก้มจูบที่หัวทุย ไม่ต้องห่วง พี่ไม่ปล่อยให้เด็กนั่นเป็นอะไรไปแน่ เล ดูแลไอรินด้วย ครับ คุณอเล็ก เลเอ่ยรับคำ ทั้งเดินเข้ามาพาตัวไอรินออกไป ไอริน พระเจ้า เธอปลอดภัย เป็นแอนโตนิโอที่วิ่งหน้าตื่นเข้ามา เมื่อเลพาไอรินออกมาจากตรงนั้น แอนโตนิโอ นายก็มาด้วยเหรอ ปัง ยังไม่ทันที่แอนโตนิโอจะได้ตอบคำถามอะไรไอริน เสียงจากกระบอกปืนของเลที่ตรงเข้าไปเจาะกระบาลของฝ่ายตรงข้ามก็ดังขึ้นขัดจังหวะซะก่อน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แอนโตนิโอตกอกตกใจอะไร เพราะสภาพข้างนอกที่เขาเพิ่งเดินเข้ามา มันน่าสยดสยองกว่านี้เยอะ ถามได้ ฉันก็ต้องมาอยู่แล้วสิยายโง่ แอนโตนิโอเอ่ยตอบ ก่อนจะเดินเข้าไปรวบตัวไอรินเข้ามากอด แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็ต้องคายอ้อมกอด เมื่อเลเอ่ยขึ้น รีบออกไปจากตรงนี้กันก่อนเถอะครับคุณหนู ไอรินและแอนโตนิโอต่างพยักหน้าให้กับเล แล้วพากันเดินตามเลออกไปจากตึก พอออกมาถึงหน้าตึก ไอรินก็ต้องยกมือขึ้นปิดปากของตน เพราะภาพคนตายจมกองเลือดที่เกลื่อนไปทั่วบริเวณทำให้รู้ว่าก่อนหน้านี้ เกิดการปะทะกันอย่างหนัก และแน่นอนว่าคนที่ทำได้ขนาดนี้ คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก พี่แอนดิสัน ไอรินหันไปมองพี่ชายอีกคนของเธอที่กำลังเดินเข้ามา ทั้งเผยยิ้มกว้างเมื่อเห็นว่าเธอปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้า เจ้าหญิงน้อยของพี่ปลอดภัยนะ แอนดิสันเอ่ยพูด ทั้งรวบไอรินเข้าไปกอด พลางก้มจูบบนหัวทุย แล้วเงยหน้าขึ้นกวาดตามองไปด้านหลัง แล้วนี่เด็กนั่นล่ะ พี่แอนดิสันหมายถึงหวังซุนเหรอคะ ใช่ หวังซุนถูกคนที่ชื่ออดัมลากตัวไป ตอนนี้พี่อเล็กกำลังพาคนตามไปช่วยค่ะ ไอ้อดัม มันคงไม่อยากมีชีวิตรอดสินะ แอนดิสันที่ตอนนี้เปลี่ยนสีหน้าเป็นดุดันขึ้น พลางกระชับปืนในมือ ก่อนจะปรับเปลี่ยนสีหน้า เอ่ยพูดกับไอรินอีกครั้ง คนของพี่จะคุ้มกันไอรินไปที่คฤหาสน์โรแวน อยู่ที่นั่นไอรินจะปลอดภัย ส่วนพี่จะตามไปช่วยเด็กนั่นกับอเล็กซานเดอร์ พูดจบก็ส่งตัวไอรินให้กับแอนโตนิโอ พลางพยักหน้าให้กับเล เพื่อบอกว่าสามารถพาคนของไบล่อไปที่ตึกของเขาได้ เพราะถ้าอยู่ที่นั่นรับรองว่าไม่มีใครกล้าเข้าไป เนื่องจากเป็นเขตอิทธิพลที่เขาคุ้มครองอยู่ และเมื่อเลพยักหน้าตอบกลับมา แอนดิสันก็ไม่รีรอ รีบตรงเข้าไปภายในตึกทันที ถ้าอยากให้เด็กนี่ตาย ก็ยิงฉันเลยสิ ยิงเลย อดัมตอนนี้ราวกับกลายเป็นคนบ้ากำลังหัวเราะและเล็งปืนมาทางอเล็กซานเดอร์ที่ยังคงเว้นระยะห่าง เมื่อตอนนี้หวังเหมยกำลังจ่อปืนไปที่หัวของอลัน เหมือนว่าเพียงแค่เขาก้าวขาเข้าไป อีกฝ่ายก็จะเหนี่ยวไกทันที ปล่อยเด็กนั่น แล้วฉันจะให้ในสิ่งที่แกต้องการ อเล็กซานเดอร์ยื่นข้อเสนอ พลางดวงตาก็จับจ้องมองไปยังอลันสลับกับอดัม นี่แกคิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไง ฉันรู้เพียงแค่ฉันส่งเด็กนี้ให้แก แกก็จะฆ่าฉันในทันที เพราะฉะนั้นจนกว่าพวกฉันจะออกไปจากที่นี้ได้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยเด็กนี่ให้รอดไปหาแกแน่ อดัมเอ่ยพูด ทั้งเดินถอยหลัง พลางปืนในมือก็ไม่ได้ลดละไปจากร่างของอเล็กซานเดอร์ เช่นเดียวกับหวังเหมยที่ยังคงจ่อปืนเข้ากับหัวของอลัน ถ้าแกปล่อยเด็กนั่น ฉันสัญญาจะไม่ฆ่าแก อเล็กซานเดอร์ยังคงยื่นข้อเสนอให้กับอดัม พลางในตาคู่คมก็เหลือบไปมองยังอลันที่กำลังสื่อสารบางอย่างให้เขาได้รู้ว่าเด็กน้อยกำลังคิดจะทำอะไร ซึ่งเขาก็พยายามส่งสัญญาณว่าห้ามทำ เพราะมันมีโอกาสสูงมากที่ปืนจะลั่นโดนเจ้าตัว แต่อลันก็คืออลันไม่มีใครห้ามความคิดของเด็กนั้นได้ อย่ามาหลอกล่อซะให้ยะตบปังอะ ยังไม่ทันที่อดัมจะได้พูดจบ ลูกกระสุนปืนในมือของอเล็กซานเดอร์ก็พุ่งทะลุเข้าที่กลางลำตัวของอดัม ซึ่งโดนอลันใช้ร่างของตัวเองกระแทกร่างของหวังเหมยให้ล้มเข้าไปหาอดัมจนอีกฝ่ายเสียหลัก และถูกกระสุนปืนของอเล็กซานเดอร์ยิงเข้าที่กลางลำตัวอย่างจัง โอ้ย อดัมร้องขึ้นอีกครั้งเมื่อโดนรองเท้าหนังราคาแพงของอเล็กซานเดอร์เหยียบเข้าที่ฝ่ามือ ขณะกำลังจะเอื้อมมือไปจับปืนที่หล่นลงที่พื้น พลางคว้าตัวอลันเข้ามากอด ก่อนจะใช้มืออีกข้างปิดตาของเด็กน้อยไว้ ได้โปรดอย่า ปัง ไม่ต้องรอให้คำอ้อนวอนขอชีวิตนั่นหลุดออกมาจนจบ ลูกตะกั่วจากปลายกระบอกปืนของอเล็กซานเดอร์ก็เจาะเข้าที่หน้าผากของอดัมทำให้อดีตผู้นำสาขาของโลแวนขาดใจตายในทันที เพราะสำหรับอเล็กซานเดอร์แล้ว เพียงแค่ได้เด็กน้อยมาอยู่ในอ้อมกอด เขาก็ไม่จำเป็นต้องต่อรองหรือฟังคำอ้อนวอนขอชีวิตจากคนที่ทำให้เด็กน้อยของเขาเจ็บตัว